สวัสดีพี่น้องเอฟซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวเช้าเนาะ ลาวเช้า ตื่นเช้ามากะรวยเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วกะรวยกันสู่คู่สู่คนพี่น้อง บ่ทันหลุด บ่ทันผิดพลาดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เอฟซีสู่คู่สู่คนผู้ใดติดตามก็ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย Channel นะพี่น้องเด้อ ช่องตาขุนพารวย นี่คือลาวยามมื้อเช้า วันที่ 30 นี่ลาวประตูชัยผ่านไปแล้วพี่น้อง วันที่ 30 ลาวประตูชัยก็แม่นวันที่ 30 ก็ออก 31 ตอนเช้าแล้วพี่น้อง วันที่ 31 ตอนเช้าแล้วออกมาแล้ว ลาวประตูชัยกะวิ่ง 8 วิ่ง 5 กะเข้า 5 พี่น้อง ได้ 35 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสันติภาพ วิ่ง 4 วิ่ง 5 เข้า 4 พี่น้อง ได้เข้า 4 ได้ 42 นี่ก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด จอนำได้เด้อพี่น้องเด้อ รูดนั้นบ่ค่อยผิดค่อยพลาดดอก ลาวประตูชัย วิ่ง 5 วิ่ง 4 วิ่ง 6 วิ่ง 4 วิ่ง 6 วิ่ง 5 วิ่ง 6 ผิดพลาดพี่น้อง พลาดไป กะลาวเอ็กต้า วิ่ง 9 วิ่ง 9 วิ่ง 7 วิ่ง 9 วิ่ง 2 ก็เข้า 9 พี่น้อง ได้ 9 7 ได้ 79 เนาะพี่น้องเนาะ นี่อันตัวนี้มือปู่ลั่น 91 นี่ ธรรมดาปู่สิเขียน 91 เป็น 97 เลย ได้เฮ็ดหัวใหม่เลย จัดหัวใหม่ คันเอา 97 ไปเลยก็ไค มันมีอยู่สองโตน่ะนะพี่น้อง สิเอา 971 เอา 97 ถึงเอา 91 ดีน่ะนะ มือเพิ่นลั่นไปลง 7 ปู่เพิ่นไปเขียนกลับเป็น 1 ผ่านสามลาวพี่น้อง ผู้ใดติดตามเป็นจังใด ได้เฮได้ฮากันบ่ ก็ขอบบุญขอบคุณเอฟซีผู้ติดตาม ที่ได้ซอยค่าสมุดปากกามาให้ปู่เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บุญคุณนั่นให้ขึ้นไปหาท่านเด้อ สู่คู่สู่คน ผู้ซอยเหลือปู่ ค่าสมุดปากกา ผู้ละเล็กละน้อย นี่ มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ถืกหวยรวยเบอร์มื้อนี้กะกำลังนั่งลุ้นกันละที่รัฐบาลเนาะ นี่กำลังรัฐบาลกำลังออก ของรางวัลที่ 4 อยู่นี่ ปู่ก็นั่งเบิ่งอยู่ แต่ว่าหากบ่มีเสียงดอก เบิ่งแต่ภาพ จัดลาวประตูชัยให้พี่น้องก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้จัด พอหวยออกแล้วดีใจ คนดี พี่น้องดีใจถืกหวยก็สิเฮสิฮากันฉลองกันเนาะ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำ ผู้ใดผิดก็แก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แก้เอาใหม่ เอามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลาวประตูชัยมาแล้ว ของดีๆ เก่งๆ ได้รวยกันซุมื้อ ของวันที่ 31 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าพี่น้องสิได้เบิ่งตอนเช้า วันที่ 1 ตอนเช้า ผู้ใดเข้ามา ผู้ใดติดตามสิฮู้จักอยู่เนาะ ระบบการของเขาเนาะ ลงวันที่ 31 มันสิเป็นวันที่ 1 ข้ามมื้อไปมื้อหนึ่ง ข้ามไปคืนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้าตี 5:45 เริ่มสาย เอาโว้หลายอย่างพี่น้อง ลาวประตูชัยจัด จัดลาวประตูชัยเลยเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ จับคู่ลาวประตูชัย 17 17 27 27 75 โอ้ มื้อนี้มีฮอดลาวพัฒนาต้นมื้อนี้แหม รวยหลายอย่างตัวพี่น้อง เอฟซีแหม ลาวพัฒนากะมามื้อนี้ เอาอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เอาโลดพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ได้ลำบากเนาะ มีอยากมีกิน เหลืออยากเหลือกินก็เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานต่อไปในภายภาคหน้าเนาะพี่น้องเนาะ 61 61 วิ่ง วิ่ง 17 17 วิ่ง 17 วิ่ง 17 วิ่ง กลมเด่นกลมเน้น 17 รอง 61 แน่ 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 นอนลงดีๆแมวอย่าเล่นลูกอย่าเล่น ลูกสิตกแผ่นรูปหลวงตาสิตกลงมาเดี๋ยว แมวก็ดื้อเด้อพี่น้องเอ้ย แมวน้อยบ่แม่นแมวน้อยละใหญ่แล้ว มันยังเป็นนิสัยแมวน้อยอยู่ <laughs> ลาว สันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวกับน้อยสองอย่างนี่โอ้เก่งๆสามอย่าง กับลาวสามัคคี ผู้ใดติดตามสามอย่างนี่ฮานอยลาว ประตูชัยลาวสันติภาพนี่ ลาวสามัคคีนี่ มาตรฐานเลยพี่น้องเอ้ย ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ ลาวสันติภาพ จับคู่ 41 41 45 45 45 49 49 49 34 34เขามาเสียเลขบ่สวัสด เขามาเสียเลขหลวงตาบ่ลูก34วิ่ง เอาให้แม่นๆเด้อศรีสวัสดิ์เลย ให้ถึง รัฐบาลไทยมื้อนี้ ฮานอยมื้อนี้ลาวมื้อนี้ให้ได้หมดทุกอย่างเด้อให้เก่งหมดทุกอย่างเด้อ สวัสดีเด้อ41วิ่ง4กับ1 เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง เอ้ย แมวจังได๋จังไปปีนอันนั้น ตกลงมาหมดแล้ว หลุดหมดแล้ว ลงมา ลงมา นี่ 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 ลงมาแม่ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว หลุดออกแล้ว ลูกหลวงตา เอาไปใส่ละนี่ ปีนไปจนหลุดจนร่วงลงมาเบิด แมวก็ได้ โอ้ย ยอมจะดีดอก ดื้อเมินกับปองแปงปองแปงเมิด แมวเมิดเลย เอา ยังไง ยังไง แมวกระดื้อพี่น้อง แมว <coughs> โคเล่เมิด อ่ะ ต่อไปพี่น้อง ต่อ ต่อ เอา อิหยังแมวพังลงมาสิดอก เก็บไว้ วิ่ง 41 กลมเด่น 41 เน้น 41 รอง 49 รอง 49 รอง 49 ประชาชนลาว ชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 90 90 98 98 90 98 97 97 97 67 67 วิ่ง ฝนก็ตกดีพี่น้องเอ้ย ฝนดี ฝนดีปีนี้ วิ่ง 90 90 วิ่ง วิ่ง 90 กลมเด่น 90 เน้น 90 รอง 97 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า เอ็กต้า ลาวเอ็กต้า จับคู่ 08 08 05 05 มีแต่ศูนย์พี่น้องเอ้ย เที่ยวนี้ มีแต่ศูนย์ล้วนๆ 30 30 90 90 วิ่ง วิ่ง 08 วิ่ง วิ่ง 08 วิ่ง 08 กลมเด่น 08 เน้น 08 รอง 30 เอามานอนเต็งจังได๋ฮะนี่ เอาขาออกไป เออ เพิ่นบ่เห็นเลข เออ นั่นแหละ เอาขาเข้ามา เอาแล่นออกไปแล่นเข้ามาอยู่เว้ย จักเฮ็ดหยังอยู่ กลับไปกลับมาอยู่ นี่เบอร์ไอดีไลน์ปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมี โอ้ บ่แม่นไอดีไลน์ เบอร์ไลน์ซื่อๆ เบอร์ไลน์พี่น้อง เบอร์ไลน์ บ่แม่นไอดีไลน์เด้อ เบอร์ไลน์ปู่ขุน ไผติดอยากนั่นทางไลน์มันจั่งบ่เสียเงินเนาะ เบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์ 093 093 093 498 98 2238 2238 นี่เบอร์ไลน์พี่น้อง เบอร์ไลน์เด้อ เบอร์ไลน์ซื่อๆ บ่แม่นไอดีไลน์ ไลน์ปู่ขุน ปู่ขุน พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้ว สิได้ลุ้นรัฐบาลกันนี่ กำลังฮอดรางวัลที่เท่าใดแล้วนี่ รางวัลที่ 5 แล้วพี่น้อง อ่านรางวัลที่ 5 กันอยู่ พี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ 31 ก็ออกมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง ออกมื้ออื่นตอนเช้าวันที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 1 ตอนเช้า แต่ลงวันที่ 31 ลาวประตูชัยมื้อเช้านี่ก็ได้สามลาวพี่น้อง เข้าสามลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีลาวประตูชัย จับคู่ 17 27 75 แมวบ่มีหม่องไปพี่น้อง ฝนตกเข้ามาในห้องหมด 75 61 วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รอง 61 ลาวสันติภาพ จับคู่ 41 45 49 34 วิ่ง 41 วิ่ง 41 กลมเด่น 41 รอง 49 ลาวประชาชนลาว 90 98 97 67 วิ่ง 90 กลมเน้น 90 รอง 97 โอ้ย ปิดเพิ่นไว้เฮ็ดหยัง ปิดเพิ่นไว้เฮ็ดหยัง อย่าปิดเพิ่นไว้ เพิ่นบ่ฮู้จัก ลาวเอ็กตร้าพี่น้อง 08 05 30 09 30 90 วิ่ง 08 กลมเด่น 08 เน้น 08 รอง 30 เอาพี่น้องเอาไปจัดมื้ออื่นเช้า ร่ำๆรวยๆกันเด้อ เฮงๆปังๆกันสู่ผู้ทุกคน รวย ถืกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องทุกคนโชคดี พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี